สวัสดีครับ ผมแซมนะครับ พบกับรายการ Black and White Corner ประจำ ทุกวันอังคารอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ <coughs> อยากจะนำเรื่อง เจ้าตัวตั้งเวลา Timer เนี่ย Timer for Enlarger เนี่ยสำหรับเครื่องขยายรูปเนี่ย มาให้รู้จักกัน ซึ่ง น้องๆมือใหม่เนี่ยไปเจอเครื่อง second hand อะไรเงี้ย อุ้ยไม่รู้มันจะใช้ได้หรือไม่ได้ดีหรือไม่ดีเสียหรือเปล่าเงี้ยใช้เป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ย <coughs> ก็เลย เอามารุ่นเก่าๆไม่ดูนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นแบบดึกดำบรรพ์มากแล้วนะครับ ก็สมัยผมเรียนนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะมีอายุอานามก็น่าจะประมาณสัก กี่ปีอะ20 ปีอัพแล้วล่ะ25 ปีอะ <coughs> ซึ่งน่าจะหายากมาแล้วหนักอึ๋งเลย นะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลา ตั้งเวลาเอาเข้ามาดูใกล้ๆหน่อย อันนี้มันก็จะเป็นสายไฟนะครับ สายไฟตัวเนี้ย ก็ไปเสียบกับเต้ารับ ที่ฝาผนังบ้าน พอเสียบปุ๊บตรงนี้ก็จะมีไฟเสียบไปดูเลยดีกว่าใช้ได้ไหมตัวนี้
ใช้ได้ครับ
ใช้ได้แล้วเหรอ
ใช้ได้ครับใช้ที่สัมมนาใช้อยู่
อ๋อใช้ได้อยู่ เดี๋ยวทำให้ดูเลยเดี๋ยวทำให้ดูเลยทำให้ดูเลย นะครับ เผื่อไปเจอของ second hand นะครับ ก็จะได้รู้วิธีการใช้นะครับ เราเสียบปุ๊บเนี่ยเราเสร็จแล้วเราก็ เครื่องขยายรูปเนี่ยก็ต้องมาเสียบเข้ารูนี้ นะครับเนี่ยพอเสียบเข้ารูนี้ปุ๊บเนี่ย ไอ้ปลั๊กไฟบ้านเราเนี่ยมันก็จะเสียบนี้ไม่ได้ มันก็จะวุ่นวายแล้ว มันก็ต้องหาอะแดปเตอร์ อย่างนี้ก็ยุ่งแล้วเห็นไหม มันก็เสียบไม่ได้ต้องหาอะแดปเตอร์ตัวไหนเอ่ย ไม่รู้แหละต้องหาอะแดปเตอร์มาเสียบตรงนี้ แล้วก็เพื่อที่จะต่อปลั๊กไฟให้ได้ นะครับ ซึ่ง ปลั๊กไฟอันนี้เป็นของยุโรปของประเทศอะไรก็ไม่รู้นี่อะไรเนี่ย แล้วมันก็จะมีขั้ว ground ถูกไหมครับ แล้วก็ปลั๊กไฟอุปกรณ์เผอิญ อุปกรณ์ไฟถ่ายรูปเนี่ย นะครับบ้านเราเนี่ย อุปกรณ์ไฟแฟลชเนี่ยมักจะชอบใช้ปลั๊กอย่างนี้ นะครับ ก็ถือโอกาสแนะนำเรื่องปลั๊กไฟไปเลย เพราะว่า เรื่องปลั๊กไฟเนี่ยเป็นเรื่อง อะไรที่มันปวดเศียรเวียนเกล้าสำหรับเมืองไทยเหมือนกัน เพราะว่า มาตรฐานอุตสาหกรรมเนี่ยนะกว่าจะกำหนดอะไรขึ้นมาเรื่องเกี่ยวกับปลั๊กไฟเนี่ยก็ โอ้โหมันเนิ่นนานช้าเสียเหลือเกินนะครับจน น่าปวดหัวมาก <coughs> แล้วผมเองก็ เวลาสั่งซื้อปลั๊กไฟก็สั่งอย่างเงี้ย นะครับเพราะมัน play safe มันไม่มีขั้วกาวออกมานะครับ ทีนี้ขั้วกาวจริงๆมันมีนะครับ มันมีอยู่เสียบอยู่ด้านเนี่ยนี่ สองข้าง หรือไม่ก็ต้องเป็นเดือยเสียบไปตรงนี้ นะครับ บางครั้งเราไปเสียบปลั๊กไฟปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยมันมีข้อดีคือมันเสียบได้หมด แต่ข้อเสียคือ ground เนี่ยใช้ไม่ได้เลย เนี่ยปัญหาก็จะเกิดละ คือสะดวก แต่ไม่ safety นะครับ คราวนี้เนี่ยก็ บางทีก็จะเกิดอาการเรื่องไฟรั่วไฟอะไรเงี้ยมา วันหลังมีเวลาไม่ค่อยขยายความให้ฟังดีกว่าก็มาดูว่า ถ้าเป็นปลั๊กไฟของทางยุโรปเนี่ยประเทศอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันก็มี ground อยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็มีรูอยู่ตรงนี้ นะซึ่งบางคน ก็คิดว่าทาง ProColor เนี่ยสั่งอุปกรณ์พวกปลั๊กสายไฟมาแล้วเนี่ย ไปหัก มันเป็นรูตัวเมียมีตัวผู้เนี่ยเจอของจริงเลยนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ นะครับมันก็จะลงพอดีเป๊ะเลย นะครับ เนี่ยครับนี่ระบบปลั๊กมันเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วก็มาดูนะครับว่า ถ้าสมมุติเราต้องการจะโฟกัสเราก็บิดมาตรงไหนก็ได้ตรงที่เป็นขีดเดียวเนี่ยขีดไหนก็ได้ขีดนี้ขีดนี้ก็ได้ได้ทั้งนั้น นะครับ พอเรากดปุ๊บเนี่ย ไฟ safe light ก็จะติดนะครับ ปุ๊บ อันนี้ เปิดไฟนำอยู่ป่ะอ้าว
ติดนะครับ
เปิดไฟแดงอีก
ไม่ก็นี่แหละครับ
เอาแงนขึ้นเลยแงนขึ้นไม่มองเห็นเลย สมมุติอันนี้เป็นไฟเครื่องขยายแล้วกันนะครับเอาแพนมา สมมุตินะครับ นะครับถ้าผมกลับมาตรงนี้ปุ๊บมันก็จะดับปั๊บ นะฮะถ้าผมผลักมาอยู่ตรงกลางตรงขีดเนี่ย นะผลักตรงขีดแล้วกด มันก็จะติด นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย รุ่นนี้ที่ผมใช้เนี่ยนะครับ เวลาตั้งเวลาเนี่ยมันก็จะมี คูณ10กับคูณ6มันมีคูณ10กับ60นะครับผมกลับตรงนี้นะครับ กลับตรงนี้ ถ้าผมตั้ง10เนี่ย ตั้ง10เนี่ย มันมีตั้ง1ก่อน ตั้ง1 1ถ้าผมตั้งตรงนี้3วิมันก็เป็น3วิ นะครับ แล้วรุ่นนี้รุ่นแรกๆเลยนะครับ เวลาถ้าเกิดผมจะหมุนตรงนี้มันจะแกรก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 มันจะนี่มันจะไม่ เนี่ยมันจะฝืนมันจะมี มันก็จะไม่ดีนะครับ ไม่ควรทำนะครับถ้าเราหมุนแล้วมันดังแกรกแกรกแกรกเนี่ยถ้าหมุนไปเนี่ยไปได้แต่กลับเกินเข็มนี่ไม่ได้นะครับถ้าเกินเข็มมันจะดังแกรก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 นี่ได้ยินไหมครับ นะไม่ได้นะครับ ถ้าเราจะต้องหมุน ให้ตัวปุ่มตัวนี้นะครับไอตัวปุ่มสีดำเนี่ยเลยเข็มเนี่ยเราต้องมาตรงจุดพักนะครับ แล้วถึงจะหมุนได้มันจะไม่ดังแกรกเนี่ยมันจะฟรีมันจะเบา งั้นตรงนี้ถ้าไปฝืนมันบ่อยๆก็ มันอาจจะทำให้การตั้งค่าตรงนี้ ผิดเพี้ยน หรืออาจจะเสียก็ได้นะครับไม่ควรทำนะครับ โอเคนะครับงั้นถ้าเกิดว่าถ้าเราจะตั้งเข็มนี้ นะครับ ถ้าหมุนอันนี้ play safe เนี่ยผมว่าถ้าหมุนเนี่ย เปลี่ยนเวลาขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยให้อยู่ตรงขีดพักตรงนี้แล้วกัน จะพักนี้พักนี้พักนี้พักไหนก็ได้นะครับโอเคอ่ะตรงนี้ถ้าตรงนี้ก็คือถ้ามันเกินเนี่ยปุ๊บเนี่ย เกินปุ๊บเนี่ยเข็มนี้มันไม่เดิน มันไม่ไปด้วย ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ แล้วผมก็ ถ้าเราหมุนมาตรงนี้ปุ๊บมันจะตีเลย แป๊กเห็นนะ อยู่ตรงนี้ดีที่สุด นะครับอยู่นี้ดีที่สุดมันก็ จะตามกันเลยตั้งนี้4 วิ นะครับแล้วหมุนมาที่ตรงนี้ นะครับแล้วก็กด แบบนี้4 วิก็เนี่ย2 3 4ตัด โอเคอันนี้ก็เป็น timer แบบ คลาสสิกเมื่อก่อนนะครับเมื่อสมัยสัก20กว่าปีก่อนตัวนี้ประมาณสัก 2,500 ได้มั้ง 2,500 เมื่อ25 ปีก่อนก็ถือว่าค่อนข้างแพงอยู่นะ ซื้อจักรยานได้คันหนึ่งอะ <laughs> จักรยานดีๆเลยนะสมัยก่อนเนี่ย โอเคอ่ะผ่านนะครับตัวนี้ผ่านอ่ะเอาคร่าวๆ นะครับ โอ้ยแน่นมากเห็นไหมครับมัน safety มาก นะครับ โอเคผ่านไปหนึ่งตัวนะครับเอาแบบย่อๆแล้วกันนะครับแล้วก็ที่จะผ่านพบบ่อยๆน่าจะเป็นตัวนี้มากกว่า นะครับ อันนั้นมันยี่ห้ออะไรเลย
ยี่ห้อเดียวกันเลยครับไวโป้
ไวโป้เหมือนกันนะ ไวโปเนล นะครับยี่ห้อเดียวกันในนี้รุ่นเป็นรุ่นใหม่
ไวโปเนล
นะครับรุ่นใหม่ก็กระทัดรัดขึ้น
โป้
แล้วก็ พวกมีเข็มที่มันตีอย่างเงี้ยมันก็มีข้อดีนะครับ ข้อดีมันคืออะไรรู้ไหมครับ สมมติถ้าเกิดผมตั้งเวลาผมกดสีขาวเนี่ย รุ่นแรกถ้าผมจำไม่ผิดนะมันต้องกดคู่นะ แต่รุ่นนี้รุ่นใหม่ล่าสุดแล้วเรากดปุ่มสีขาวเนี่ย สีเขียวมันจะลงตามไปด้วยแต่เมื่อก่อนต้องกดคร่อมเลยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ รุ่นก่อนรุ่นแรกอันนี้เป็นรุ่นรู้สึกจะเป็นรุ่นเวอร์ชั่นที่ ท้ายๆแล้ว นะครับ พอเรากดปุ๊บ นะครับ ก็ safe light ก็ทำงานไฟเครื่องขยายก็ทำงาน นะครับแล้วถ้าเกิดถ้าจะปิดก็ ทำไงครับ ปิดก็ปุ่มแดงแต๊กก็ ไฟเครื่องขยายก็จะดับ นะครับแล้วก็เราก็ตั้งเวลานะครับ ตั้งเวลาตัวนี้เนี่ยก็หมุนได้เลยไม่มีปัญหาเรื่องแก๊กแก๊กแก๊กอย่างเงี้ยฝืนลานไม่มีแล้วตัวนี้ ไม่มีแต่ว่าก็อยู่ที่เราตั้งตรงนี้นะครับ ตั้ง1ตั้ง10นะครับ ตั้ง1ก็ได้6วิ นะ ตั้ง1ได้6วิถ้าเกิดตั้ง10ก็ได้เป็น60วิ ตัวนี้ก็จะตั้งนานสุดได้60วินาที โอเคครับหลักการทำงานเหมือนกันปลั๊กเสียบตรงนี้เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นรุ่นแบบเบสิก นะครับที่เป็นรุ่นแบบ ทั่วๆไปครับ ใช้กันโอเค ผ่านนะครับ ผ่าน ใช่ของมันป่ะตัวนี้
มันเนาะ
ทีนี้พวก safe light ไอ้ timer พวกนี้นะครับมันก็เป็นฟังก์ชันแบบธรรมดาธรรมดานะครับก็ใช้งานแบบถึกๆทนๆทั่วไป ฟังก์ชันไม่มีอะไร ที่พิเศษไปกว่านี้อีกแล้วนะครับแต่จากนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นเริ่มเป็น timer รุ่นใหม่ๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะมาเป็นแบบนี้นะครับเป็นของ Lucky นะครับก็มีตัวตั้ง นะครับ3หลัก แล้วก็มีปลั๊กให้เสียบ2อันแล้วเห็นไหมครับ ปลั๊กให้เสียบ2อันแต่ตรงนี้ ผมเอาว่า ของตัวเนี้ยก็จะหาซื้อค่อนข้างเอามันจะเหมือนตัวนี้ดีกว่า งั้นผม เอาลัดไปเลยเลยข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ หลักการทำงานตัวนี้เหมือนกันตัว ISE นะครับ ISE ก็เป็นสินค้าที่ทาง Pro Color เนี่ยนำเข้ามาจำหน่ายเมื่อประมาณสัก ร่วมๆ20 ปีที่ 20 ปีที่ผ่านมานะครับก็เป็น timer ที่เรียกว่า <coughs> ก็ทนทายาทง่ายๆทน แล้วก็ขนาดกระทัดรัด แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมัน มีฟังก์ชันอะไรเนี่ย ค่อนข้างสมบูรณ์เลย แต่ตอนนี้ไม่มีขายเลยนะครับ ถ้าเจอมือสองก็ ถ้าเจอมือสองนี่คว้าได้เลย นะครับเสียก็ส่งมาซ่อมได้ <laughs> นะครับมาดูว่ามันพิเศษยังไงนะครับ อันนี้เราเสียบปลั๊กอยู่แล้วนะครับเสียบปลั๊กอยู่แล้วแล้วก็ เปิดสวิตช์ เสียบปลั๊กยังเอ่ย เสียบยังเอ่ยเสียบยังเอ่ย ไม่เสียบ พอเสียบปุ๊บไฟแดงติด นะครับไฟแดงติด เสร็จแล้วก็จะมีตรงนี้เป็น Enlarger นะครับ Enlarger ผมสมมุติตัวนี้เป็น Enlarger ดีกว่ามันจะได้ง่ายดี ง่ายดีป่ะ ก็ยังง่ายอยู่อ่ะ อันนี้ป่ะ
ใช่
นี่เป็น Enlarger นะ
เปิดอยู่
Enlarger เสียบ ไปเลย Enlarger ลองละEnlarger
มีโฟกัส
นี่มันโฟกัสอยู่แล้วเนี้ยนี่ก็ปิด นี่ก็เปิด นะครับปิดไปทางนี้ก็เป็นการตั้งเวลา timer แล้วเราก็กด ตั้งเวลาที่3 วิแล้วกันนะครับกดปุ๊บก็1 2 3ตัด3 วิ แต่คราวนี้เนี่ย เจ้าตัวนี้เนี่ย เอาหลอดไฟสีขาวมาใส่ดีกว่าไหม
ได้
มันจะได้ จินตนาการเหมือนกับเครื่องขยายจริงๆเพราะไม่งั้นมันก็ safe light กับ safe light ชนกันใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไป ครับ โอเคแล้วก้มลงหน่อยดีกว่า อย่างนี้พอละ นะ3 วินะอย่างนี้โอเคไหม นี่สมมุติได้คือเป็นเครื่องขยาย3 วินาทีตัดตกใจเลย <laughs> โอเค แต่คราวนี้เนี่ยตัวนี้มันมีพิเศษ นะครับพิเศษมันก็คือว่าเห็นไหมครับมันมีช่องอยู่ตัวหนึ่งนะครับช่องนี้เอาไว้ใส่ safe light ใส่ทำไมครับ safe light เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เราก็เอา safe light มาใส่ นะครับ ฝั่งนี้ safe light เอา safe light มาใส่ ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆแต่ว่าหลายต่อหลายคนเนี่ย ไม่เคยได้สัมผัสเลยนะครับ มันดียังไงครับสมมุตินะครับ สมมุติถ้าเกิดเราหยุดพักการทำงาน นะครับจะหยิบนู่นหยิบนี่อะไรเงี้ย ไฟแดงนี้ก็จะติด safe light ก็จะติด นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะโฟกัสนะครับ พอเราต้องการโฟกัสปุ๊บเนี่ย ไฟแดงนี้ก็จะติดมันก็จะดับไป แล้วห้องมันจะมืดสนิท เพื่อให้เราโฟกัส นะครับไฟจากเครื่องขยายเนี่ยมันส่องเข้ามาปุ๊บเราเปิดรูรับแสงกว้างสุดแล้วเราหมุนโฟกัสเนี่ย มันทำให้เราโฟกัส เห็นภาพเนี่ยชัดเจนมากเพราะห้องทั้งหมดมันจะมืดหมดเลย นะครับตรงโซนที่เรามีวางเครื่องขยายครับ นะแต่พอเราโฟกัสอะไรจนเสร็จสรรพ นะครับ คราวนี้เราจะขยายรูปเราก็กลับมาที่ timer พอกลับมาที่ timer ปุ๊บเนี่ย ปุ๊บ เครื่องขยายไฟก็จะดับพร้อมที่จะ ขยายรูปแล้วไฟแดงก็จะติด นะครับเราก็ตั้งเวลาสมมติเราตั้งที่4 วินาทีนะครับ พอเรา expose 4 วินาทีทันทีที่ expose ปุ๊บเนี่ย ไฟแดงก็จะดับ นะ พอครบ4 วิปุ๊บไอ้นี่ตัดปุ๊บไฟแดงติดปั๊บลองดูนะทำให้ดูจะได้เข้าใจเลยไหน dim ไฟนี้ได้ไหมจะได้เห็นชัดๆเอา dim ไฟนี้หน่อย ผมทำอย่างนี้จะเข้าใจว่าลองดูนะครับดูนะครับ4 วินาทีนะครับดูนะ1 2 3ไอ้นี่จะติดนะครับ ติด โอเค1 2ไอ้นี่ดับไปไหม3 4พอนี้ดับปุ๊บไอ้นี่ติดนี่ เท่ไหมครับ นะฟีเจอร์นี้เนี่ย ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยสนใจที่จะใช้งานกัน นะครับหลายต่อหลายคน มี safe light ตัวเล็กๆตัวนี้ไว้เหนือ เครื่องขยายรูป1ตัว แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่อยู่ตรงอ่างล้างรูปอีก1ตัว นะครับนี่เป็นวิธีการเซตห้องมืด ที่ถูกต้องที่สุด นะครับโอเค ยังไม่พอนะครับเปิดไฟยังไม่พอ <coughs> สำหรับตัวนี้เนี่ย มันยังมีฟังก์ชันฟีเจอร์ที่พิเศษกว่านี้อีกนะครับ ก็คือมันมี foot switch นะครับฟุตก็คือเท้าอ่ะเอาขาเหยียบอ่ะ บางทีเรา ต้องหลีหน้ากล้องต้อง burning dodging มือเนี่ยมันมือพลวันพลเกไปหมดเนี่ยมือเราไม่สะดวกที่จะมากดตรงนี้นะครับเอาขาเหยียบก็ได้นะครับหน้าตา foot switch มันเป็นอย่างนี้ นะครับ หน้าตา foot switch มันเป็นอย่างนี้ ตาละ ถอดนี่นะอันนี้ นี่ foot switch มันก็มีแจ็คอย่างนี้นะครับแล้วก็เสียบเลย นะครับดูนะครับเป็นขั้ว 3.5 นะครับ 3.5 มิลเสียบเข้าไป โอเค นะครับพอเรามี foot switch เนี่ยชีวิตเราก็สบายแล้วจะกดตรงนี้ก็ได้เหยียบตรงนี้ก็ได้นะครับเหยียบนี้ถ้าผมเหยียบปุ๊บเนี่ย เหยียบปุ๊บ timer ก็จะทำงาน 4 วินาทีตามที่เราตั้งเอาไว้นะครับดูนะครับผมเหยียบนะปุ๊บหนึ่งสองสามสี่ตัดเห็นไหมครับอันนี้เป็น foot switch นะครับ เวลาซื้อ timer นะครับ ถ้ารุ่นไหนที่มีฟีเจอร์พวกนี้เนี่ย ก็ดี นะครับแต่นี้เนี่ย ผมก็โม้แต่สรรพคุณความดีของมันเยอะแยะเต็มไปหมด ถามว่าข้อเสียมีไหม ของ timer ตัวนี้ อ้าวมีไหมครับ มีใครคิดออกไหมว่า timer ตัวนี้มีข้อเสียอะไรบ้าง เห็นไหมครับบางคนอาจจะคิดว่ามันก็ดี การตั้งเวลามันก็เดินปั๊บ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 มันก็เร็วดีถูกไหมจะตั้งเศษส่วนอะไรก็ได้ นะครับจะตั้ง10วินี่ตั้ง10นะตั้ง10นะครับตั้ง10ในตรงนี้4ก็เป็น14 14ตรงนี้เป็นเศษวินาทีทุกอย่างมันก็ปัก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 มันก็เร็วสะดวกดี นะครับแต่ข้อเสียของ timer ตัวนี้ก็มีนะครับ ข้อเสีย timer ที่เป็นระบบอย่างนี้นะครับ ข้อเสียคืออะไรรู้ไหมครับสมมติถ้าเกิดเราตั้งเวลาที่14 วินะครับพอเรากดปุ๊บเนี่ย เรากดปุ๊บเนี่ยกดนี้ก็ได้เนี่ย มันก็จะ14 วิเนี่ยมันก็ไปเรื่อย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  ถ้าเกิดเราอยากจะรู้เวลาเนี่ยว่าเฮ้ยตอนนี้มันเหลือแค่5 วิแล้วเราไปบังบึงอะไรเงี้ยมันทำไม่ได้เพราะเราไม่รู้ เพราะมันไม่มีตัวเลข เขาดาวตัวเลขถอยหลังเนี่ยมันไม่มี นะครับ ถ้าเกิดเราจะตั้ง14 วินาทีเนี่ย เราก็ต้องแบ่งส่วน อาจจะขยายครั้งหนึ่ง10นะครับกดไป10แล้วอีกทีนึงก็กด4เพื่อที่ไปเพิ่มแสงอะไรก็แล้วแต่อันนี้มีข้อเสียนิดหน่อย ตรงที่มันไม่มีตัวเลขถอยหลังให้เราเราไม่รู้เวลามันเหลือกี่วิเห็นไหมครับ ก็เป็นข้อเสียนิดหน่อยนะครับ โอเค นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่มีเสียง ก็นิดนึงไม่เป็นไรถ้าดีๆอาจจะมีเสียงปิ๊ดเตือนให้เรารู้ว่าเอ้ยตอนนี้มัน เวลาในการทำงานเนี่ยมันจบแล้วอะไรเงี้ย นะครับแล้วก็ สาระสำคัญก็คงประมาณนี้นะครับ คงประมาณนี้ แล้ว ก็มีเครื่องขยายนะครับเครื่องตั้งเวลาเนี่ย ตัวนี้นะครับ ก็เป็นของเมืองจีนนะครับ ก็หน้าตามันก็อาจจะไม่ได้คลาสสิกอะไรมากมายนะครับ มันก็ไม่ได้สะสวยมาก แต่ฟังก์ชันการทำงานเนี่ยผมถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว เราก็ขายมาหลายปีแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสเปคที่เราไปคุยกับที่เมืองจีนเนี่ยก็บอกเขาไปเนี่ยว่าต้องมีอะไรต่อมีอะไรเนี่ย ก็ทำให้เราจนครบหมดเหมือนกันนะครับ ก็มี แต่มีข้อเสียมันเป็นภาษาจีน ก็ต้องคลำเอานะครับ ว่ารูนี้เป็นอะไร รูนี้เป็นเอรัสเป็นเครื่องขยาย รูนี้เป็น safe light อะไรเงี้ยก็ว่ากันไป นะครับ แล้วก็พอเปิดปุ๊บเนี่ย safe light ก็ตัด เหมือนกัน ตัวนี้ก็ถือว่าน่าใช้ แล้วก็การตั้งเวลาก็ง่ายดีนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็น 10 วินะครับ เลข1นี่คือ 10 วิ นะครับ ถ้าเป็น 11 วิก็12 วิ 13 14 นะครับ ข้อเสียมันก็คือมันเดินหน้าถอยหลังไม่ได้ มันเดินหน้าอย่างเดียว นะครับ ต้องการจะเอา 5 วิเนี่ยยุ่งแล้ว นะครับ คุณต้องกดหลักเนี้ยไปเรื่อยๆ จนกลายเป็น0นี่คือข้อเสียมัน เนี่ยต้องกดไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บ ชิปโป้เลย <laughs> สวยเลยพอเลยปุ๊บเนี่ยคุณก็ต้องไล่ใหม่อีก นะก็ต้อง ก็ จนกลายเป็น0ก็จะเป็น5วิ นะครับ ถ้าเป็น 5.5 ก็ได้ก็กดตรงนี้ 5.5 วิโอเค แล้วก็กด start ก็เห็นไหมครับ เวลามันเข้าดาวมันถอยหลังให้เรา มันก็เราทำให้เราสะดวกงานนี้ปี๊เตือนอีกมันก็ไม่เหงา นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็มีแจ็ค มีสายเสียบ เอาไว้ต่อ footswitch ได้ นะครับ ก็เพียงเอาสาย2เส้นมาเท่านั้นเอง นะครับ ให้มันขั้วมันชนกันก็เป็นแตะปุ๊บมันก็ทำงานเลยนะครับ เราก็ต้อง modify อันนี้นะครับ หรือไม่ถ้าเกิดว่ามันเป็นขั้วอย่างนี้อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่า สาย footswitch เนี่ยมันเป็นสายนี้ มันก็มี2เส้นนะครับ ตัดมันทิ้งเลยก็ได้ แล้วมีสายมา2เส้นเอามาเสียบนี่เลย เสียบนี่ นะครับตอนนี้ผมขี้เกียจไม่อยากจะไปตัดมัน ก็เลยทำอะแดปเตอร์อย่างนี้มา แล้วก็นี่มาเสียบ โอเค เข้าใจนะครับ ก็เป็น ลูกเล่น เล็กๆน้อยๆของการใช้ timer นะครับ ยังนะครับ ยังไม่จบนะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าอยากจะเรียนรู้เรื่อง timer เนี่ย เราก็จะให้ความรู้แบบ อย่างละเอียดจริงๆเลยนะครับ ข้อควรระวังนะครับ เวลาซื้อ timer ของเมืองนอกนะครับ ของอเมริกา โดยเฉพาะของอเมริกา ของญี่ปุ่นผมไม่แน่ใจ นะครับ เอามาใช้เมืองไทยไม่ได้นะครับ หลายต่อหลายรุ่นเนี่ยไม่ได้นะครับ รุ่นที่เป็นอนาล็อกเนี่ยไม่ได้เลย แต่ถ้ารุ่นที่เป็นดิจิตอลเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ รุ่นที่เป็นอนาล็อกที่เป็น เข็มเข็มเป็นอย่างเงี้ยหมุนหมุนอย่างเงี้ยนะไม่เท่าที่รู้เนี่ยไม่ได้นะครับ ตัวที่เป็นของกาแลบเงี้ยที่เป็นตัวหมุนอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ นะครับ รุ่นล่าสุดไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เหตุผลที่ไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับ หลายต่อหลายคนบอกก็ต้องจะใช้ไม่ได้ ฉันหิ้วของจากอเมริกามาตั้งเยอะแยะ ก็ มี หม้อแปลงไฟแปลงไฟจาก 220 นะครับ ให้เป็น 110 งั้นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่หิ้วจากอเมริกามาก็ใช้ได้หมดจบ นะครับ แต่ถ้าเป็น timer ไม่จบนะครับ <coughs> เหตุผลที่ไม่จบก็เพราะว่า <coughs> cycle คือกระแสสลับเนี่ยที่มันเป็นช่วงคลื่นเนี่ย cycle มันเนี่ยบ้านเราเนี่ยมันเป็นเฮิร์ตเรียกเป็นเฮิร์ตบ้านเราเนี่ยมันจะ50เฮิร์ต <coughs> แต่นี้ถ้าเราดูในสเปคดูอะไรเนี่ยมันจะเขียนว่า50ถึง60เฮิร์ตก็คือ ในหนึ่งวินาทีเนี่ย1วินาทีหรือ1นาทีไม่รู้มันจะขึ้นลงเนี่ย1วินาทีเนี่ยขึ้นลงเนี่ย <coughs> 50ถึง60ครั้ง แต่จริงๆมันไม่ใช่ถึงนะ มัน50ก็50 60ก็60ไม่ใช่ว่า เดี๋ยวตอนเช้า52ตอนบ่าย54 55 52เนี่ยมันขึ้นลงระหว่าง50 60ไม่ใช่นะครับ <coughs> มัน50ก็50 60ก็60คราวนี้ก็ยุ่งแล้ว นะครับบ้านเราเนี่ย50เฮิร์ตซ์ แต่ที่ อเมริกาเนี่ยมัน60เฮิร์ตซ์ งั้นดังนั้นเนี่ยเวลาคุณซื้อ timer ของอเมริกามาเนี่ยคุณตั้งที่60วินาที ถ้าคุณใช้ที่อเมริกาก็คือ60วินาที แต่พอมาใช้เมืองไทยปุ๊บนี่มันจะกลายเป็น50นะคุณรับได้ไหม ถ้าคุณรับได้ก็ใช้ได้ <laughs> นะครับคุณก็ต้องเวลามันก็จะผิดเพี้ยนไป ทุกๆ10วินาทีใน1นาที นะครับนี่คือปัญหานะครับต้องระวังนะครับ แต่หลังๆผม ไม่แน่ใจตรงนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะ ใครที่มีความรู้ที่จะไปปรับเฮิร์ต <coughs> ให้มันเปลี่ยนจาก50เป็น60เฮิร์ตซ์ด้วยเนี่ยก็ คงเป็นเรื่องไม่สนุกแน่นะครับ โอเค สาระความรู้เกี่ยวกับ timer มีตัวไหนๆก็นี่ถ้าจะเอาสะสวยนะครับ เอาสะสวย หน้าตาดีไฮโซหน่อยก็ Paterson นะครับใช้งานง่าย นะครับใช้งานง่ายแต่ว่าก็ ก็มีข้อควรระวังอยู่นิดนึงนะครับก็เวลาไปใช้งานเนี่ยก็จะ จุกจิกนิดนึงนะครับเพราะว่าขั้วของเขานี่เป็นขั้วอย่างนี้มัน safety มากนะครับเป็นขั้วอย่างนี้ เป็นขั้วอย่างนี้เป็นขั้วอย่างนี้ นะครับเป็นขั้วแบบนี้ งั้นดังนั้นเนี่ย <coughs> เราดูมันเหมือนกับ ขาแบนอย่างเงี้ยทั่วๆไปนะครับเราคิดว่าถ้าเกิดว่า ไอ้ขั้วปลั๊กไฟเราเนี่ย มันเป็นสายแบนอย่างเงี้ยเป็นสายแบนเป็นสายแบนอย่างเงี้ยสมมติว่าขั้วจากเครื่องขยายเนี่ยเป็นสายแบนแล้วเรามาเสียบนี่นะ มันเสียบไม่ได้นะมันแบนเหมือนกันก็จริงแต่มันเสียบไม่ได้หรือไงก็ไม่ได้ ถ้าคุณอยากจะไม่ได้ระยะทางซ้ายขวาความห่างเนี่ย มันก็ไม่เท่ากันแล้วก็ความใหญ่ของไอ้นี่ไอ้นี่มันก็ รู้สึกมันจะใหญ่กว่าด้วย ยัดไม่ลงนะครับ เนี่ยครับ งานเข้าแล้ว <coughs> เขาเป็นระบบปลั๊กไฟที่เป็นอย่างนี้เขา safety ไหมอย่างดีเลยนะครับงั้นดังนั้นเนี่ย เรา ก็ต้อง ตัดสายไฟเนี่ยทิ้ง นะครับ แล้วก็สกรูนี่ออกมา แล้วก็ต่อสายก็ต้องเป็นงานของ ผู้ชายหน่อย <coughs> ต่อให้มัน safety หน่อยแล้วกันนะครับล็อกสายล็อกอะไรให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็มาเสียบนี่ นะครับ นี่ต้องเสียบนี่ นะครับ นี่ข้อควรระวังนะครับ โอเค นี่ก็ไฮโซหน้าตาดูดีนะครับ ใช้งานง่าย มีขึ้นลงมีบวกมีลบ เวลามันเลยไปก็ <laughs> ถอยหลังได้นะครับทำให้ดูนะครับอย่างนี้มัน10อยู่นะครับเราลบมันก็จะ9นะครับ นะครับมีลบมีบวกขึ้นได้ มีโฟกัสแล้วก็มี brightness ไอตัวหน้าจอสีแดงเนี่ยก็ จะให้มันมืด จะให้มันสว่างก็ได้ <coughs> ก็มีประโยชน์นะครับบางทีเราล้างฟิล์มที่มืดเนี่ย นะครับเราก็ดีมันนิดเดียวเนี่ย นะครับตาเรามองเห็นแต่ว่า ฟิล์มไม่ fog นะครับในกรณีที่คนที่ล้างฟิล์มในห้องมืดนะครับ ก็มีประโยชน์ก็แล้วแต่ ว่าเราจะไปใช้งานยังไงนะครับส่วนฟังก์ชันตรงนี้ก็ง่ายๆไม่มีอะไรก็มี reset มีโฟกัสมี run ก็คือกดก็เดินเลย นะครับแต่ตัวนี้ ไม่มีช่องเสียบ safe light นะครับ ก็ต้องเลือกเอาครับ ว่าชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหน นะครับ โอเค งั้นใน คลิปนี้เนี่ยก็ให้ความรู้เกี่ยวกับ วิธีการเลือกใช้ timer ก็ผมก็คิดว่าน่าจะละเอียดที่สุดแล้ว นะครับ ก็ ไว้พบกับรายการ Black and White Corner ในคราวต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ